คดีพลิก เบียร์เดอะวอยซ์แจงชัดไม่ได้โดนปลดจากซีรีส์งานนี้หนังคนละม้วน จากกรณีปลดฟ้าผ่า เบียร์เดอะวอยซ์นักร้องสาวชื่อดังจากซีรีส์ ตามที่ได้รายงานข่าวก่อนหน้านี้นั้น อ่านข่าวสาเหตุปลดเบียร์เดอะวอยซ์จากซีรีส์ฟ้าผ่า ล่าสุดเจ้าตัวเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวระบุว่า เรื่องซีรีส์ที่เป็นข่าวอะไรเบียร์ปฏิเสธไม่เล่นเองนานแล้วนะคะ ตอนนี้พอเป็นข่าว ใครก็จะโหนกับเรื่องนี้ พอเบียร์ปฏิเสธยังมาขอร้องให้เบียร์กลับไปเล่นอยู่เลยค่ะ ตามนี้ค่ะ ด้านผู้จัดการผู้ใช้เฟซบุ๊กแชริยาแอดสวานุนชัยก็ได้ออกมาโพสต์เช่นกันระบุว่า อย่ามาตลกให้มันมากนัก แจ้งถอนตัวไปหลายเดือนละ ปลดจริงอ่ะ ทำไมมีข้อความมาอ้อนให้น้องกลับไปเล่นอ่ะงั้น อย่าเด้อสู ปลดฟ้าผ่าผ่าช้ามากนะรอข้ามปีเลยหรือ กองซีรีส์ที่บอกปลดฟ้าผ่าอ่ะ เอาดีๆนะ การจ่ายเงินไม่ตรงตามดีลทำให้เราถอนตัว ถอนตัวนะไม่ใช่ปลด